ทุกคนจำกันได้ไหมว่าก่อนที่ไอเกมนี้จะออกมาเนี่ย พวกเราเล่นเกมอะไรกันอยู่ หรือว่าติดเกมอะไรกันอยู่ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย อยากรู้ว่าจะมีใครเหมือนกูสักคนไหม เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของเกม ROV ก็คือจุดกำเนิดเกม ROV กว่าจะมาเป็นเกม MOBA สุดฮิตแบบทุกวันนี้นี่แหละ ย้อนกลับไปในปี 2015 ก่อน ตอนนั้นทุกคนอายุเท่าไหร่กัน ในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เกม PC เนี่ยกำลังรุ่งเรืองอย่างมาก พวกเกมออนไลน์อย่างเช่น Garena HoN League of Legends ส่วนถ้าเป็นพวกเกมใน Steam ก็จะเป็นPayday 2 War Z Infestation อะไรประมาณนี้ มีอะไรอีก PB อะอะไรเงี้ยเล่นอะไรกันก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยอยากรู้เหมือนกัน และสาเหตุที่เกมใน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันรุ่งเรืองและฮิตกว่าในมือถือเนี่ยก็ไม่แปลก เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยเกมมือถือที่ออนไลน์เจอกันได้เนี่ยมันยังมีไม่ค่อยเยอะ อย่างมากก็เกมแบบเกมเศรษฐีอะของไลน์อะ ถ้าเป็นพวก Cookie Run อะไรที่ฮิตๆเนี่ยมันก็ยังเจอกันไม่ได้จริงๆใช่ไหมมันก็แค่แบบแข่งแต้มกันกับเพื่อนใน Facebook เพื่อนในไลน์อะไรอย่างนี้เฉยๆ แต่อีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วเจอกันได้เลยในยุคนั้นนะคือเกมชื่อว่า iLuna Online เป็นเกมแนวตีมอนเก็บเวล feel แบบ Ragnarok อะไรเงี้ยเจอกันได้ แต่ที่มันน่าทึ่งเพราะว่ามันคือในมือถือไงเวลาเรียนอยู่แล้วพักเที่ยงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะหาที่ลับๆสุมหัวกันกับเพื่อน เล่นเกมในมือถือที่มันออนไลน์เล่นร่วมกันได้ ไปตีมอนด้วยกันได้ ไม่ใช่แบบต่างคนต่างเก็บแต้มกัน iLuna Online เนี่ยก็เป็นหนึ่งในดวงใจของผมนะตอนนั้นเลย ไม่ต้องพูดถึง ROV Free Fire อะไรนะ ยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีเลย ช่วงนั้นก็น่าจะปี 2013-2014 แต่ทีนี้พอเข้าสู่ปี 2015 เนี่ยทาง Tencent เนี่ยบริษัทผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็เล็งเห็นโอกาสในการนำเกมออนไลน์เนี่ยจากในคอมให้เข้าสู่ในระบบมือถือ คือเขามองแล้วว่าตลาดเกมออนไลน์ในมือถือเนี่ยแม่งน่าจะฮิตน่าจะมาแน่ๆ เขาก็เลยติดต่อทาง Riot ไป Riot เนี่ยก็คือผู้พัฒนาเกม League of Legends หรือว่า LOL นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นกูก็ติดมากเลยเกม LOL เนี่ย คือเกมนี้เป็นเกม MOBA อันดับหนึ่งและที่ฮิตทั่วโลกนะ คือถ้าในไทยอ่ะ HoN ก็ฮิตกว่าจริง แต่ทั่วโลก LOL ฮิตกว่า Tencent เขาก็เลยเลือกที่จะติดต่อ LOL ไป แล้วก็เสนอไอเดียว่า เห็นว่าการตลาดของเกมออนไลน์ในมือถือเนี่ยมันน่าจะมาแน่ๆ น่าจะมายิ่งกว่าเกมออนไลน์ในคอมนะ เขาก็เลยติดต่อชวน Riot ให้มาทำ LOL ในรูปแบบมือถือกัน แต่ว่าทาง Riot เนี่ยก็ไม่เอาด้วย เพราะว่าเขารู้สึกว่า LOL เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบมีความซับซ้อนมากๆ มีกลยุทธ์ต่างๆ มากมาย ไม่น่าจะเหมาะกับการเอาลงในมือถือให้มันอยู่ในคอมเนี่ยดีแล้ว แล้วมันก็กำลังรุ่งเรืองอยู่แล้วด้วย ทาง Tencent พอโดนปฏิเสธเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่ากูไม่เอาเกม League of Legends แล้วก็ได้ทำเองขึ้นมาเลยก็ได้ ก็คือ Tencent เนี่ยเขาเชื่อมั่นจริงๆว่าเกมออนไลน์ในมือถือเนี่ยจะมาแรงกว่าเกมในคอม แล้วก็เป็นยุคสมัยใหม่ของวงการเกมแน่นอน ก็เลยให้ทีมงานในเครือบริษัทของตัวเองเนี่ยชื่อว่าทีม TiMi เนี่ยสร้างเกมใหม่ขึ้นมาเลย โดยในเวอร์ชันแรกเนี่ยชื่อเกมว่า King of Glory เป็นเกมแนว MOBA ตีป้อม แต่ว่าธีมคือนักรบจีน พอทำขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ผลิตให้เล่น เปิดให้เล่นแค่เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น เพราะว่า Tencent เขาก็อยู่จีนไง และด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยเกมออนไลน์ในมือถือก็มีไม่เยอะ เกมแนวตีป้อมในมือถือก็ยิ่งมีไม่เยอะเข้าไปใหญ่อีกทำให้พอเกม King of Glory ออกให้เล่นในประเทศจีนแล้วเนี่ยประเทศจีนก็ให้ความตอบรับดีมากๆ ได้รับความนิยมอย่างมากเลยไอ้เกมนี้เนี่ยพอมันฮิตมากๆ ได้ผลตอบรับที่ดีมากๆแล้วเนี่ยเขาก็เลยเริ่มพัฒนาและก็ปล่อยให้ประเทศอื่นไม่กี่ประเทศเนี่ยเล่นบ้างแล้ว และหนึ่งในประเทศที่ได้เล่นช่วงแรกๆเลยเนี่ยก็คือไทยเราด้วยนั่นเอง โดยตอนแรกเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อก่อนจะให้ประเทศอื่นเล่นละ เปลี่ยนชื่อให้มันเรียกง่ายๆหน่อย ชื่อที่เขาเปลี่ยนจาก King of Glory เนี่ยเปลี่ยนเป็น AOV ในไทยเนี่ยก็ได้ Garena เนี่ยเข้ามาช่วยเอาเกม AOV เนี่ยมาอยู่ในเครือ Garena และ Garena ก็ทำการตลาดให้ซะเลย และด้วยความเก่งกาจของ Garena ในยุคนั้นเนี่ยทำให้ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ว่าคนไทยเนี่ยติดปากเรียกกันในชื่อ ROV จนสุดท้าย Garena ก็เลยทำการตลาดด้วยคำว่า ROV ไปเลย เราก็เลยจำชื่อเกมเนี้ยว่า ROV ไง แต่ประเทศอื่นเขาเรียกกันว่า AOV นะ ไม่ต้องงงคือเกมเดียวกัน ทีนี้พอปล่อยให้หลาย ๆ ประเทศเริ่มได้เล่นแล้ว ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเข้าไปใหญ่อีก รายได้ต่อปีเนี่ยเรียกว่าหลัก 100,000 ล้านบาทเลยทีเดียว จนถึงขั้นที่เกม League of Legends ที่เคยปฏิเสธว่าจะไม่เอา LOL ไปทำในเวอร์ชันมือถือหรอกเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนใจละ ทำ League of Legends เวอร์ชันมือถือมาแล้ว แต่มันก็สายไปแล้ว เพราะว่า ROV ได้ครองตลาดครองใจทุกคนไปแล้ว ในยุคที่ ROV ปล่อยออกมาแรกๆเนี่ย ตอนนั้นผมน่าจะอายุประมาณ 16 มั้ง ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นกระแสฮิตมากๆเลย ทุกคนเนี่ยต่างพูดถึงเรื่องป้อม เรื่องการวิ่งเข้าป่าอะไรเงี้ยเต็มทวิตเตอร์เต็มโซเชียลมีเดียแม้แต่ผู้หญิงอ่ะที่ไม่คิดจะเล่นเกม MOBA เลยเนี่ยก็มาเล่นมาจอยกับกระแสของ ROV ในยุคนั้น มีใครจำได้บ้างว่า feeling ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนตัวเนี่ยผมจำได้ว่าการที่จะขึ้น Con เนี่ยยากมากๆ คือใครที่ rank อยู่แค่แบบ Platinum Diamond เนี่ยถือว่าโคตรเก่งแล้วนะ คือมันยังไม่ได้เฟ้อถึงทุกวันนี้ที่ทุกคนเนี่ยก็น่าจะ Con กันหมดแหละ ตัวโหดๆยุคนั้นน่ะก็ต้องลิงเลย คือเป็นตัวที่หายตัวได้แล้วโคตรแรง และที่สำคัญต้องเติมซื้อเท่านั้น มึงไม่สามารถเก็บเหรียญซื้อได้แบบทุกวันนี้ โอเค แล้วหลังจากที่ ROV ประสบความสำเร็จได้ไม่นาน วงการเกมมือถือออนไลน์เนี่ยก็เริ่มมีเกม Free Fire มีอะไรเข้ามา ถือว่าสนุกมากๆเลย และทำให้ตลาดเกม PC น่ะสั่นสะเทือนเลยทีเดียว คือเกมออนไลน์ในคอมพิวเตอร์แม่งเริ่มแบบจางๆลงไปเลย นอกจากนี้ธุรกิจพวกร้านเกมเนี่ยก็เริ่มซบเซาลงไปด้วย เพราะว่าคนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมจากเล่นเกมในคอมพิวเตอร์เนี่ยมาฮิตมาเล่นเกมในมือถือแทนไง เรียกได้ว่าเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงในวงการเกมเลยทีเดียว คือพฤติกรรมคนเปลี่ยนเลยอะเกมออนไลน์ในยุคเก่าหลายๆเกมเนี่ยก็เริ่มปิดตัวลงไปด้วยน่าเศร้ามาก แต่เกมออนไลน์ในคอมที่ยังอยู่รอดเนี่ยก็มีเยอะแยะนะ อย่างเช่น FiveM อะไรเงี้ยก็ยังอยู่ได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีเกมมือถือแนว FiveM เนี่ยออกมาแล้วนะ ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ย FiveM ในคอมอาจจะเริ่มซบเซาลง แล้วคนก็มาฮิตเกมแนว FiveM ในมือถือแบบแนว roleplay อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เป็นแบบนั้นหรอก เพราะว่า FiveM ในคอมเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นมีอะไรที่ เยอะแยะแล้วก็สนุกกว่า FiveM ในมือถือเยอะแต่พูดถึงอนาคตไงไม่แน่อาจจะอัปเดตจนสู้ FiveM ในคอมได้เลยก็ได้เป็นไงกันบ้างทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์กับเกมออนไลน์ในยุคเก่าหรือเกม ROV ในยุคแรกๆเนี่ยยังไงกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์เล่ากันได้เลยมีใครทัน ROV ช่วงแรกๆบ้างแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณติดเกมอะไรกันมาก่อนมาพูดคุยแชร์กัน feel แบบไอ้แก่ย้อนวันวาน
สวัสดีครับพี่ชาย โอ้พี่ชาย
พี่ผมมาช่วยพี่แล้วพี่
อย่ายิงกันครับ อย่ายิงกันครับพี่ชาย
พี่ว่าไอตัวรั่ว
พี่ชายอย่ายิงผม
โอเคครับ
ยิงหา
สวัสดีครับน้องชาย
เฮ้ยหยุดหยุด
โอเคหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
หยุด หยุดได้ หยุดหยุด
หยุดแล้วครับอย่าทำผมเลยครับ
นะหยุดนะไอ้แก
หยุดแล้วครับ อย่าทำผมเลยครับน้องชายผมไม่มีอาวุธเลยครับ
ขยับเป็นเกย์
หลบก่อน
ไอ้กั้งมึงยิงกูยังไม่โดนเลยพี่
<laughs> มึงก็มาดิวะ
ยิงดิยิงยิงยิง
ไอ้เหี้ยมันมีลูกซอง
ยิงดิยิงดิ
แม่งปั๊มยาว่ะ ผมไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ ไปเลยลูกพี่ ไปดิ ไปเลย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  นี่เก็บหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยลูกแบมสวย